เปลี่ยนซอยเคยจะเอาไว้เจ๊ดูดแล้วไม่ออกครับ3 ชิ้น 4 ชิ้นไม่ออกเลย น่าสกัดมัน เอาไอ้แหลมๆยาวๆเมื่อกี้ ใส่จะพังครับช่างถอดไม่ออก3 ชั่วโมงละ3700ครับ โอ้โห รุ่นเก่ารุ่นเก่า ต้องเจอช่างเก่าๆ ไม่ได้ช่วยบอหมดหรอเพื่อน
ก็บองก็
นี่เนาะตัวปีเดียวเจ้
បាទខ្ញុំអូរត់ទៀត
โอ้ ใจเด้อเนาะ
กันมันว่าน ตามไปว่ากันบาร์ดูดูจึงทอดดู
เดี๋ยวสกัดนมมาเลยสกัดมา นั่นแหละนั่นแหละพอดีไม่อีกตัวหนึ่ง นั่นแหละพอดีเลย ไม่ครั้งเนื้อเบะ พอ รอบนะ ไม่ออกครับไม่ออก แย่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  เจ็บน็อตบอกว่าน็อตมันเจ็บเนาะ
ไม่ใช่
พอ ไม่น่ายากก็ยากน็อตมันขัดมาในนั่นติดเลยลูกปืนติดตายครับ แกะไม่ออก ไว้ธรรมดาบ้านไว้ยังลูกปืนหรอ
ของัดตะปูยังงัดไม่ออก
นี่ไว้เจ๊ ละไว้ มันเอาไว้โอ้ยดะ เสียบโจเลยนะ เดี๋ยวเนอะเตะเสียบอาหัน เสียบไปอานิดหน่อย นิดเดียวพอใส่ครั้งนี้ ตั้งตรงไม่ตั้งตรง ตั้งให้มันเข้าเลย ตั้งให้มันเข้าร่องแม่นๆเลยเดี๋ยวที่ให้พอ ไม่ออก ได้โจ้เลยนะพอจับไปงั้นแหละ เดี๋ยว ทิ้งนะ แต่เมื่อกี้แหละ ใส่นั้นเข้าไปนิดนึง บาดจะให้ ไม่ต้องแรงมากเรื่อยๆขยับแล้วขยับแล้ว เสียบก่อนเสียบก่อน ใส่มันเข้าไปหน่อยนึง จริงนะยูสได้จับตัวมันเอาช่างมันไปแล้วเอางี้แหละ เอาน็อตใส่เข้าไป ไม่เป็นไรแล้วมันเข้า เอากระดาษมัดก็ได้ถุงมือเอายัดไปอย่างมัน เหยียบไว้เหยียบเท้าซ้ายไว้ ใจไง ทีนึง ไม่ออกเกือบแล้วนะออกมาเยอะแล้ว อีกนิดนึง ใช่ จับเยอะไหม ไม่ดวงเราโชคไม่ดีเลยวะเจอแต่ยากๆวีโก้กันก็ยากจริง คันไหนง่ายก็ง่ายเกิน หมุนอีกนิดนึงคงแบนแย่ป่ะ
<laughs>
ออกแล้วขยับแล้วเรื่อยๆงั้นแหละ ต้องไปคิดหรอก มันไม่มีสูตรแล้ว มันนั้นเจียนี่ออกหมดแล้วนั้นถึงจะออก อย่างนั้นหมดเลยมี ตัวมีตัวหมด
หมูหลอดเลย
หมุนเกลียวหมุนอย่างนั้นดูหมุน เจหมุนอันนี้วิลอันนี้
อ่ะ
วิเจงหรือมาเกลียว ไงเราไม่ดูอยู่แล้ว
ไปดูแล้วมันไม่ได้
ใส่กระป๋องหมุนหมุนหมุนไหนนี่หมุนอีก พอฉีดอีก ชิดตัวไปไหนข้างๆแน่มันนะ หมุนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว พอละ จับอีกที เอาไป นี่
ที่เบอร์ ซิโคน ไม่เข้า
ต้องรออันนี้แหละแบบเดิมแหละไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปหาสูตรหรอก มันไม่มีสูตรแล้วตอนนี้
โย
มันจะบวกจะลบจะคูณจะหารก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ นี่ด่านี่โจรเนี่ยใส่นี่มันเข้าร่องเลย เนี่ย เอา หมุนไปทางนู้นนะ นี่แหละเอาสูตรนี้แหละไม่ต้องไปหาสูตรอื่นหรอก มันเกือบออกแล้วเนี่ยมันมาตั้ง 30% แล้ว อ๋ออีก แม่ง2 มิลนี่ไม่ออกอ่ะโอ้ยอมมันเออ ใส่ซิ่งอะไรเยอะเลยวะ อีกทีหนึ่งขยับแล้วนะ อ๋อ เยอะหน่อยเยอะหน่อย work อยู่สูตรนี้ work ครับ ไกลแล้วไกลแล้ว
ดูได้มาก
จะดูดบ่ลองดูก็ได้
สามขา สองขาได้ไหม
ขาไม่เข้าแล้วไอ้นั่นอ่ะ ใหญ่ไป ไม่เข้าไหม เข้าหรอก อันนี้สองขาพอแล้ว ลองเสียบเข้าไปดูก่อนเข้าไปเนี่ยสองขาเนี่ย ต้องไงคงแบนอาก่อนนะ อยู่อะไรงัดอาก่อน ได้ไหม เอาล็อกโซ่หนีบนี่ได้ไหม หนีบล็อกโซ่ได้ไหม เนี่ยหนีบเนี่ย
เอาดึงตัวกับล็อกโซ่นะ
ไม่แล้วดูดไอ้นี่เอาเลยดูดไอ้เหล็กนั่นเอา เนี่ยดูตรงนี้เลยลองดูตรงนี้เราได้ไหม
ดึงอันนี้ขึ้นเลย ลองดู
เอาไอ้นั่นดูด หนีบไหมหนีบแน่นๆเลย นี่เป็นแน่นเลยแน่นเลย เอาตัวดูดมาดูเผื่อมันออกนั่นแหละ ใส่สองอันเนี่ย สามอันก็ได้แล้วแต่ ลองเคลียร์เสียบเข้าไปดูก่อนเข้าไหมเสียบจากข้างนอก ครับอย่างนั้นแหละไม่แม่นแล้ว อย่างนี้นะออกอยู่เดี๋ยวได้ช่วยจับเดี๋ยว